ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนแบบตื่นตัวอย่างที่ผมไม่ได้เห็นบรรยากาศนี้มานานแล้ว
สวัสดีเด็ กๆ <laughs> เฮ้ยยา Good morning รู้บ่ข้างนอกนะฝนตกหิมะลงพายุเข้าอย่างแรงเล
นะครับ ผมไม่ได้เห็นบรรยากาศตื่นตัวของเรายูทูบเบอร์
ย
ที่ตื่นตัวกันขึ้นมาขายของ
พวกเจ้าบ่ฮู้ร้อนฮู้หนาวแม่นบ่
แบบนี้มานานแล้ว
เอ้ยพี่น้อง
นะครับเป็นการสร้างรายได้ให้กับเหล่ายูทูบเบอร์
น้ำเขียวแล้วแม่ต้องเปลี่ยนน้ำปลาแล้วเด้อ
ด้วย นะครับ ลุงพลป้าแตนทำถูกแล้วที่
ถึงเวลาเปลี่ยนน้ำปลาแล้ว
โปรโมทการขายข่องเพื่อหา
นี
รายได้หาค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีต่อไป
ตื่นขึ้นมากินกาแฟฟังข่าวพี่น้อง
นะครับ
พายุกะเข้าหิมะกะลงลูกเห็บกะมาโอ
นะฮะ ส่วนตัวผมเอง นะครับส่วนตัวผม้เอง
ย มาหลายอย่างแท
วันนี้ที่ไม่ได้มาขายของอะไรเลยเพราะผมเห็นว่า
้ ถึงเวลาเปลี่ยนน้ำปลาอีกแล้ว
ผมเห็นว่า โอ้
งานใหญ่เลยเด้อค่ะพี่น้องจ๋างานใหญ่งานสร้างเลยเด้อเนี่ย
แม้แต่ชิดปากแปรก็ตื่นตัว มีการตื่นตัวและการขายของกันเกือบทุกช่อง
เมื่อยเด้อจ้า
อยากขายเหมือนกัน
น้องดำเป็นได้น้องดำ
แต่พูดตรงๆจับโปรไม่ได้
<laughs> น้องดำตัวอ้วน น้องดำตัวอ้วน
ไม่รู้เขาพูดโปรอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยแอดมินปักหมุดหรือยังก็ไม่รู้
นี่สาวงามนี่แฮงอ้วนคักนะกินหมดมื้อหมดคืน
นะครับทุกท่านครับ นะฮะ
อิ่มแล้วก็นอนปูดปูดอ่ะพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากจะซื้อ นะครับสินค้าลุงพลป้าแตนแล้วก็ซื้อ ในนามทนายสมเกียรติ นะครับก็ช่วยติดต่อไปที่แอดมินผมหน่อย
อืม
นะครับติดต่อไปที่แอดมินผ่มด้วยนะฮะก็จะดีมากๆเลย
นี
นะครับวันนี้ผมเองก็ไม่ได้อะไรมากมายคือ
เดี๋ยวจะพาไปเบิงไปเบิงหิมะพี่น้องโอ้ยพายุตุ่มตามตุ่มตาม
วันนี้มาช่วยคนจริงๆนะครับ อ่า กระโดดจะเป็นกบเลยเขาบอกอยู่อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
วันนี้งานใหญ่เลยต้องเปลี่ยนน้ำปลา
นะ นะครับ
โอ้ย
นะครับวันนี้ทำให้เกิดมิติใหม่ๆ
เอ้ยใหญ่ค่ะกับพี่น้องเอ้ยนี่
ปรากฏการณ์ใหม่ๆที่
อ้ายจ๋าอ้ายจ๋า
หลายๆคน ได้สร้างรายได้กับเหล่ายูทูบเบอร์เองด้วย
น้อง
และ
ฝนตกหมดคืนพี่น้องขาหิมะกะลงลูกเห็บกะมาจ้า
อันที่สาม เป็นการแสดงให้เห็นว่า เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนยังเหนียวแน่น
เนี่ย ลมแห้งแห้งหมดคืนเลยตุ่มตามตุ่มตามอ่ะพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหมครับคุณอาจารย์คิดบอกขายดีมากเลยครับตอนนี้คุณทนาย โอ้ยช้าไปเรา
เฮ้ เนาะ
ขายก็คงคามคงคามแล้วพวกเราทำอะไรอยู่เนี่ย
แย่จุงเบย อากาศแบบนี้บ่ดีพี่น้องถ้าแค่
ก็เป็นแอดมินดัมมี่นั่งอยู่บอก โอ้ก็ขายกันคงคามคงคามเลยนะพวกเราทำอะไรอยู่เนี่ย
หิมะลงบ่มีลมบ่มีฝนมันก็สิเป็นปุยๆมันก็สวยนะ
ก็
น่าย่างเที่ยวสินะ
นี้คุณแม่ของน้องคริสตันเนี่ยให้เงินผมเนี่ยนะครับขอโทษนะครับ
อืม เดี๋ยวจะไปนี่หน้าบ้านนะ
ดูจากความหนาของซองแล้วนะ
เดี๋ยวไปเบื้องหลังบ้านมีฟาร์มหมูด้วย
ไม่ใช่น้อยนะผมจะบอก
นี่คือหลังบ้านจ้ะพี่น้อง
เติมไหมครับเติมแบบนั้นเลยครับ
มองไปเป็นที่ทุ่งนาโล่งๆนะคือบ้านฟาร์มหมู ยังเห็นหมูอยู่ได้ค่ะ แต่ว่ามันบ่เห็นชัดเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันก็หิมะไปแล้ว แล้วก็มีบ้านตะหมอบตะแมบบ้านเขานะคะ
ฉลาดเป็นเด็กที่น่ารัก
บ้านน้องหมู
นะครับเป็นเด็กฉลาดและน่ารักมาก
อยู่รั้วบ้านหลังบ้านป้า ขาวๆนี่เป็นหลังคาเอ่อโรงจอดรถนะคะ หิมะนะจ๊ะนี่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 
เงินที่เขาจะให้ผม
โอ้โฟกัสไปที่หมูมองหันเขาแลนออกมากินอาหารรวยๆพอรถแทรกเตอร์เอาอาหารมา มาเทไหมพี่น้อง โอ้บรรยากาศ ที่เป็นแท็กซี่เมิดมือเมิดคืนน่ะ
หายไปไหนก็ไม่รู้
นี่ก็ยังลมพายุอ่อนลงแล้วจ้ะ แต่มันก็สิมีเป็นอีกทั้งอาทิตย์เลยล่ะพี่น้อง โอ้ no ไม่เอาแล้ว bye bye หิมะเบาแล้วไปประเทศอื่นเด้อจ้ะไปทางประเทศไทยเด้อ
มีใครเห็นรูปไหม